ครับสวัสดียามเช้านะครับ เอฟ ซี เลาะฟาร์มเลี้ยงวัวนะครับ อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนะครับนะห่างหายกันโดน นะครับ ยากคือเก่านะครับ พอดี เช้านี้นะครับของเดือนกุมภาพันธ์ นะครับ เอ่อ หลายๆคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ หมอหลังจากที่ปลูกหญ้าไปแล้วนะครับ อ่าปลูกหญ้าไปแล้วหญ้า แปลงหญ้าเดี๋ยวผมเคยลงไว้นะครับ อ่ารูซี่บวกฮามาต้าเป็นยังไงนะครับเคลื่อนไหวเป็นยังไงยามนี้หน้า หนาวเขาแล้งเนี่ยนะครับอ่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ๋อนี่คือแปลงที่ผมเคยลงไว้นะครับ แปลงสี่ไร่ที่เคยลงไว้ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าตอนนี้เนื่องด้วยว่า อ่าเข้าสู่แล้งนะครับหนาวเข้าแล้งเนี่ย อ่าหญ้ามันจะบ่ค่อยได้ปงงามเพราะว่าผมบ่ทันได้เฮ็ดระบบน้ำนะครับพอดีตรงนั้นผมจะขุด ขุดบ่อนะครับ ให้แมคโครลงได้ให้รถแก่แมคโครเข้ามาลงได้ซะก่อนนะครับ อ่าจะขุดอยู่ประมาณ กว้างยี่สิบ เมตรยาวสี่สิบเมตรนะครับ เพื่อจะเอามาเฮ็ดระบบน้ำตรงนี้โดยใส่บิ๊กกันนะครับอ่าสปริงเกอร์หัวใหญ่นะครับอ่า ยามนี้ถามว่าเป็นหยังคือบ่ตัดอ่าเห็นเขียวๆนี่พอตัดได้อยู่หรือปล่อยงัวได้อยู่ ก็ ผมจะบ่ทันได้เฮ็ดหยังมันนะครับ จนกว่าผมจะเคลียร์แปลงหญ้าทุกแปลงแล้วก็จะ มาลงตัดอีกเทื่อนึงเพื่อเคลียร์แปลงหญ้านะช่วงนี้ก็จะเป็น เหตุผลดีนะครับเป็นประโยชน์แน่อยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถั่วฮามาต้านะครับที่ ที่ผมเคยปลูกแซมนะครับอ่าคันเราจะเห็นนะครับเนี่ย นี่คือถั่วฮามาต้านะครับ อ่าช่วงเข้า เข้านาแล้งเนี่ย อ่าพืชตระกูลถั่วเนี่ยนะครับ มันจะสะสมสารอาหาร นะครับ เพื่อ ไปผลิต ดอก แล้วก็นำไปสู่เมล็ดพันธุ์ อ่าแล้วก็เหี่ยลงในฤดูกาลต่อไป นะครับตกลงพื้นนะร่วงตกลงพื้นสะสมอาหาร อ่าเป็นดอกเป็นเม็ดเพราะว่ามันจะหูว่าเขาแล้งแล้ว นะครับ ค่อยจะต้องมี อ่า ชีวิตรอดนะครับอ่ารอดในฤดูกาลถัดไปก็คือเขาจะต้อง อ่าผลิตเม็ดนะครับสะสมผลิตเม็ดอ่าร่วงลงพื้น เพื่อขยายพันธุ์ฤดูกาลต่อไปอันนี้เป็นเป็นธรรมชาติของ ของพืชนะครับอ่าพืช เนี่ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นพืชตระกูลถั่วซึ่ง กลัวผมจะได้รื้อแปลงนี่นะครับ ผมก็คาดหวังอยู่อย่างหนึ่งว่า เอ่อมันจะเป็นเมล็ดและร่วงลง นั่นหมายถึงว่า มันจะขยายเต็มกว่านี้โดยธรรมชาติของมัน อันนี้เป็นแนวคิดหรือตรรกะของผมซื่อๆนะครับ เพราะว่าแปลงนี้ผมเคยบอกให้ฟังแล้วว่า ผมจะให้มันมีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือรูซี่กับฮามาต้า ผมมองว่าก็เหมือนเรากินข้าวนะครับ ข้าวซื่อๆ คันบ่มีน้ำพริกน้ำปลาบ่น่าจะแซ่บ อันนี้คิดเองนะครับ อ่า คิดเองนะครับ อ่า อย่างตัวนี้นะครับ อ่า มันเริ่มเป็นดอกแล้วนะครับ อ่า ดอกแล้วมัน ดอกมันเริ่มแห้งแล้ว มันจะเป็นเม็ดแล้วครับ อ่า ซึ่งทั่วทั้งแปลงนะครับ เป็นแบบนี้ แซมกันอยู่แบบนี้นะครับ มันอาจจะมี อ่า อันนี้ไมยราบ อ่า ครับ หญ้าพี่หมอบานเฮานะครับ อันนี้ก็เป็นใบ เป็นเม็ดคือกัน ซึ่งก็หญ้ามันนะครับ คันมันส่วนหน่อยมันสู้หญ้าบ่ได้ อ่า นี่ครับ นี่ ดอกเริ่มแห้งแล้วครับ อ่า กำลังจะ จะเป็นเม็ด อันนี้กรณีของฮามาต้าครับ อ่า ซึ่งกลัวสิผมสิได้รื้อแปลงนี้ เพราะว่าหลังจากที่ อ่า ตัดแปลงอื่นเรียบร้อย เคลียร์แปลงอื่นเรียบร้อย ผมจะมาเคลียร์แปลงนี้นะครับ รีเซ็ตใหม่ก็คือผมจะเอาช็อปตัดออกเบิดนะครับ จะตัดทิ่มหรือตัดให้งัวเล็มกินในคอกก็เป็นได้นะครับ อ่า นี่คือสภาพหลังจากที่ผ่านฤดูกาลมาหันมานะครับ เข้าสู่แล้ง อ่า ในภายภาคหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ แต่ผมก็ยังคง อ่า ปล่อยให้ฮามาตามันทำงานก่อนนะครับ มันมีกรอบระยะเวลาของมันนะครับ หลายนะครับ แซม มันก็จะแซมไปเรื่อยๆ อ่า เที่ยวนี้ออกดอก อ่า นี่ครับ นี่ อันนี้ฮามาต้านะครับ บ่แม่นกัญชาเด้อครับเด้อ <laughs> อันนี้เป็นฮามาต้า นี่ครับ มันจะแซมอยู่จั่งซี้ครับ ที่ผมหว่าน เพราะว่าผมหว่านอยู่สิบห้ากิโลนะครับ หว่านอยู่สิบห้ากิโล คนละเครื่องเลยกับรูซี่นะครับ ปรากฏว่าได้ผลดีครับ อ่า มันโตดีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าคันเราตัดบ่ทันเนี่ย อ่า ในตอนแรกนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราตัดไม่ทันในตอนแรกเรียบร้อยครับ เรียบร้อยคือหยัง เอ่อ หญ้ารูซี่มันกลืนครับ หญ้ารูซี่กลืน อ่า นี่ นี่เป็นเม็ดแล้ว ตัวนี้เป็นเม็ดแข็งๆแล้วครับ อ่า ตัวที่สมบูรณ์ก่อนนะครับ อันนี้เป็นเม็ดเรียบร้อย นี่ครับ มันอยู่ข้างในนะครับ อ่า อันนี้ก็คือถั่วฮามาต้านะครับ ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับ เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่เพิ่มความหลากหลายทางอาหารในแปลงหญ้าเดียวกันนะครับ อ่า คันผู้ใดมีที่ทางหลายๆนะครับ ยามนี้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ หรือข้าวโพดหวานก็ได้ หักฝักขายต้นโมให้กินนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเลี้ยง อ่ากึ่งธรรมชาตินะครับ ในส่วนของผม ก็เดี๋ยวมี อ่าอันใดเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะนำเรียนไปเรื่อยๆนะครับขออนุญาตบัดคำด้วยครับพี่น้อง เพราะว่ามันยากนะครับ ก็ขออนุญาตจริง ๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่นำกันมา อ่า สู้นำกันมานะครับอ่าที่เฝ้าติดตามทุกคนนะครับ เดี๋ยวมีหยังอัปอัปเดตนะครับ ผมก็สินำเล่านำสู่อีกเทื่อนึงนะครับ อ่าเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ